สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ อันนี้เราจะกลับมารีวิว Pixelmon กันอีกทีนะครับ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เนี่ยมันจะเข้าเวอร์ชัน1.8 แล้วนะครับ pokemon ใหม่ที่เขากำลังผลิต กำลังแบบ น่าจะเข้ามาใน patch หน้านะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ Ho-Oh นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับซันฟลาร่านะครับ อะไรประมาณนี้ ตัวที่3นี้รู้สึกว่าจะเป็นโทเกปี้หรือเปล่า โทเกปี้ร่าง2นะครับ ชื่อว่าโทเกติกอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่ว่ามันน่าจะเข้ามาใน patch หน้านะครับ โอ้เพลงดังเหลือเกิน โอเค ก็น่าจะมีประมาณ4ตัวนี้นะครับ เท่าที่เขาอัปเดตมาให้ดูนะครับ แล้วก็ผมจะมารีวิวดูไอ้นี่ ใครที่อยากรู้ว่ามี pokemon อะไรบ้างใน Pixelmon ตอนนี้นะครับ เข้าไปที่นี่ได้นะครับ Pixelmon mod /wiki นะครับ อะไรอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า pokemon ทั้งหมดที่มีอยู่ใน Pixelmon เลย ว่ามีตัวอะไรบ้าง เราอยากรู้ค่าพลังของอะไร อย่างสมมติเราอยากรู้ของไคโอก้าอะ ตัวไคโอก้ามันเก่งแค่ไหนก็เข้ามาดูนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ถ้าอยากรู้ภาษาไทยเนี่ยก็เดี๋ยว เราจะทำเว็บขึ้นมาเว็บสักเว็บหนึ่ง แปลภาษาไทยไว้ให้หมดเลยประมาณนั้น ก็นี่นะครับ เป็นหน้าตาของไคโอก้านี่ธาตุอะไร เป็น pokemon ประเภทไหน มี ability อะไร ability ซ่อนอะไร เกิดที่ไหนเนี่ย นี่ครับบอกว่าเทพไม่เกิดนะครับ นี่ครับเทพเกิดที่ Deep Ocean นะครับ Deep Ocean หน้าตาเป็น เนี่ยเป็นที่เกิดของไอ้พวกนี้ทั้งนั้นเลย Deep Ocean ทะเลลึกนั่นเอง แล้วก็เกิดตอนกลางคืนเท่านั้น มีโอกาสเกิดตอนเลเวล70 แล้วก็ โอกาสจับได้แค่ 5% เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าตีมันตายจะได้ SP Attack 3 นะครับ ใครจะไปตีมันวะ <laughs> สามารถขี่ได้ไหมขี่ได้ครับ ขี่ได้ มีไข่ไหมไม่มีนะครับ Discover นะครับ มันบอกว่าไม่มีไข่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าตีมันตายจะได้ไอ้นี่สำหรับเซิร์ฟไหนที่มัน drop ของนะครับ จะได้ raw fish นะครับปลาย่าง โอกาส 99% ได้ 1-8 ชิ้นเลยอ่ะเอาไปดูนี่ status มันที่เลเวล100นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 310 ถึง 404 นะครับ เลือดเยอะมากนะครับ ก็จุดเด่นของมันน่าจะอยู่ที่ SP Attack นะครับ นี่สูงใช้ได้เลย สูงกว่าเพื่อนนี่แถบกราฟจะเป็นสูงสูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ที่เลเวล100นะครับ มีโอกาสถึง 438 เลยทีเดียว total นะครับ status รวมทั้งหมดจะเท่ากับ 670 นะครับ ประมาณนี้ แพ้ธาตุอะไรเรามาดูนี่ พวกนี้นะครับแพ้ธาตุอะไรโดนธาตุอะไรแรง ก็เดี๋ยวไม่ขออธิบายครับเดี๋ยวมันจะยาวยืดเดี๋ยวไปดูคลิปหลังๆแล้วกันมันมีอธิบายอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่าที่เรียนโดยเลเวลนะครับถ้าเลเวล1จะเรียนอันนี้ได้เลเวล5จะเรียนท่านี้ได้อะไรเนี้ยพลังโจมตีเท่าไหร่แม่นยำไหม ใช้ได้กี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองอ่านดูนี่เรียน TM อะไรได้บ้างนะครับประมาณนี้นะครับ ก็สั้นๆ ที่ผมอยากจะรีวิวจริงๆก็ในน่าจะเป็นระบบของ ตอนนี้กำลังนำเข้าระบบนี้นะครับเขียนกันเองนะครับ ตอนนี้ ลงไปแล้วนะครับที่เซิร์ฟโปเก Vplay นะครับ ในลงระบบนี้ไปแล้ว ระบบนี้ทำอะไรได้นะครับก็จะมีแบบโชว์ pokemon เลยว่าเรา pokemon ของเรา5ตัวมีอะไรบ้างครับ1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้สามารถรี pokemon ได้เลยตรงนี้เลยสดๆไม่ต้องรอแอดมินให้เมื่อยอะไรประมาณนี้อย่างอันเนี้ยเมลคูผมนิสัยเลเวล1นิสัยจอลลี่ใช่ไหม รีมอนเลย โอเคมีรีขนาดได้ด้วยเนี่ยจะเอาขนาดใหญ่ขนาดเล็กแค่ไหนได้หมด ยกเว้นปลาวาฬนะครับจะรีขนาดใหญ่ไม่ได้ จอลลี่เงี้ยเราอยากรีนิสัยปั๊บก็เปลี่ยนเป็นแบบ เป็นชิมิดแล้วกันให้มันเร็วๆหน่อย กดปั๊บรี pokemon เสียเงินนะครับแล้วมันจะบอก IV แล้วด้วย ว่า IV ตัวเนี้ยโอ้โห AP Attack เยอะใช้ได้เลย โชว์แป๊บเดียวนะครับดูให้ทัน ตอบนิวทูเราก็จะเป็นนิสัยทิมิดเลยเข้าไปดูในเกมได้อันนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับรีขนาดได้ แล้วก็จุดเด่นของระบบนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเองก็คือตลาดซื้อขาย pokemon แหม ตอนนี้ก็มีคนมาซื้อขายกันเยอะแยะแล้วตอนนี้ มีสปาร์ต้าหนุ่มมานั่งขายนี่ผมก็ขายกิงก้าเอสไปเลเวล33นะครับ ราคา 70,000 เองไม่มีใครมาซื้อวะอะไรประมาณนี้ ไม่มีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาขายกันด้วยปีกแดงเลเวล56ขาย 20,000 นะโดยคนนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าเราอยากลองซื้อดูเรากดคลิกเข้าไปครับกดซื้อครับไม่ต้องตกใจมันยังไม่ได้ซื้อทันที เราเข้ามาดูก่อนว่ามันเก่งไหมนะครับ ก็เนี่ยครับเลเวล56ไม่ใช่ S นะครับแล้วก็นิสัยอันนี้ ความอันนี้เป็น ability นะครับเดี๋ยวเปิดเพลงต่อก่อน อ๋อโอเค อันนี้เพศคู่นะครับค่าความสุขเท่านี้มี skill อันนี้ เป็นธาตุนี้นี่หน้าตาของมัน แล้วก็เนี่ยครับสถานะพื้นฐานของมันตอนนี้ status ประมาณนี้ มี IV แบบนี้ถ้าใครไม่รู้จัก IV ก็เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนๆหน้าได้อธิบายไว้แล้วนะครับ EV นี่เขาตีเก็บอะไรมาแล้วบ้างอะไรประมาณนี้ค่า EV ก็ประมาณนี้ครับถ้าเราอยากซื้อจริงๆก็กดซื้อปั๊บมันก็จะซื้อให้ทันทีนะครับวันนี้ผมไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวผมตังค์หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขายให้ดู ขายอะไรดี ขายปลาวาฬแล้วกันปลาวาฬเลเวล33ทีนี้เราก็จะใส่ราคาได้ตรงนี้นะครับใส่ราคาสัก ปลาวาฬมันหายากเว้ย ขายสัก 50,000แล้วกัน โอเคเราขายปลาวาฬ 50,000 นะครับอันนี้เป็นหน่วยเงินของเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวเซิร์ฟอื่นๆเดี๋ยวพัฒนาระบบนี้เสร็จก็จะเอาลงให้นะครับ อันนี้ 50,000 แล้วกดขายปุ๊บแต่ต้องตัวฝากขายตัวละ 2,000 นะครับ โอเค ลืมบอกไปว่าถ้าจะขายปั๊บมันจะขายตัวละ 2,000 ทีนี้ pokemon เราก็จะเหลือ4ตัวละ pokemon ตัวนั้นก็จะขึ้นไปอยู่ที่ตลาดแล้วเดี๋ยวเลื่อนลงมาดูนี่ไง อยู่ที่ตลาดแล้ว ราคา 50,000 เลย33ครับเพิ่งขายไปเมื่อกี้เลย ดูเวลาได้ นี่ โอเคอันนี้มันจะเรียงตามระดับคนขายก่อนขายหลังนะครับ มีใครมาขายวะเนี่ย คาดาบักกาบ้า <laughs> เอสนะครับ 80,000 โอ้ขายแพงแท้ เจราดอนก็เอามาขายครับ 2,000 อยากจะบอกว่าค่าขายนี่ก็ 2,000 แล้วนะครับเขาเอามาขาย 2,000 นี่เขาจะได้อะไรครับ หลักการขายผมว่าน่าจะขายเกิน 2,000 ขึ้นไปถึงจะได้กำไรครับถ้า 2,000 นี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่อยากจะรีวิวในคลิปนี้นะครับถ้าคลิปหน้ามีระบบอะไรเจ๋งๆหรือ มีการอัปเดต pokemon อะไรมาใหม่อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ย ถ้ามีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะครับหลังจากผมไม่ได้รีวิวมานานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ